เข้าใจแล้วครับคุณอยากได้สคริปต์นี้เป็นภาษาไทยแทนเวอร์ชั่นโปรตุเกสบราซิล เดี๋ยวผมมาจะแปลและปรับให้ลื่นไหลเหมือนเป็นสคริปต์ YouTube จริงๆ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำพร้อม hook สามสิบ วินาทีและ intro ช่อง GearHub ให้ครับ ขีดขีดขีด ในโลกที่การครองน่านฟ้าอาจเป็นตัวกำหนดทิศทางของสงคราม เครื่องบินขับไล่หนึ่งลำกำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลก มันคือ MiG สี่สิบเอ็ด ผู้สืบทอดโดยตรงของตำนาน MiG สามสิบเอ็ด เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นของรัสเซียที่ออกแบบมาเพื่อทำสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ลองจินตนาการดูสิเครื่องบินที่สามารถบินได้เร็วเกินกว่า Mach สี่สกัดดาวเทียมวงโคจรต่ำได้ และยังทำงานได้ในสภาพสุดขั้วที่ท้าทายกฎฟิสิกส์ แล้วเครื่องจักรนี้หมายถึงอะไรต่ออนาคตของการบินทหารในปี สองพันยี่สิบห้า และที่สำคัญที่สุดคือราคาของมันจริงๆแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่กับผมจนจบเพราะคุณจะได้รู้เรื่องราวที่น่าทึ่งเกี่ยวกับโครงการนี้ ที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางอากาศไปตลอดกาล คุณกำลังรับชม GearHub ช่องที่พาคุณไปสำรวจเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์ล้ำสมัย เราเจาะลึกเบื้องหลังเครื่องจักรทางทหารที่เปลี่ยนเกมการรบในอนาคต ฝากกดติดตามและกดไลค์เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์เชิงลึกที่เรานำมาฝากทุกครั้ง MiG สี่สิบเอ็ด หรือที่รู้จักในชื่อพัก ดี พี คือโครงการที่แบกความคาดหวังอันมหาศาลไว้บนปีก มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า แต่หลายฝ่ายมองว่ามันคือก้าวกระโดดสู่รุ่นที่ หก อย่างแท้จริงจุดประสงค์ของมันเรียบง่ายแต่ทะเยอทะยานเกินกว่าที่ใครคาดคิด นั่นคือสร้างเครื่องบินที่สามารถปกป้องน่านฟ้ารัสเซียจากภัยคุกคามสมัยใหม่และอนาคต ไม่ว่าจะเป็นโดรนความเร็วเหนือเสียง เครื่องบินขับไล่ล่องหน หรือแม้แต่ยุทโธปกรณ์ในอวกาศ ตั้งแต่ข่าวลือแรกเริ่มในปี สองพันสิบสาม ความคาดหวังรอบๆ MiG สี่สิบเอ็ด ก็ยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ และในปี สองพันยี่สิบห้า รัสเซียยังคงเก็บรายละเอียดส่วนใหญ่เป็นความลับ แต่ข้อมูลบางอย่างก็เริ่มหลุดออกมา เครื่องบินนี้ถูกออกแบบด้วยวัสดุน้ำหนักเบาแต่ทนทาน สามารถรับแรงเสียดทานและความร้อนมหาศาลจากการบินที่ Mach สี่ถึง Mach สี่จุดห้า ได้ลองนึกภาพดูสินั่นหมายถึงความเร็วกว่า สี่พันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อเทียบกับ F ยี่สิบสอง Raptor ซึ่งทำได้ Mach สองจุดสองห้า เท่านั้น MiG สี่สิบเอ็ด กำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดที่เรารู้จัก แต่ความเร็วไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ MiG สี่สิบเอ็ด พิเศษมันถูกออกแบบให้ใช้เครื่องยนต์แบบวงจรรวม Combined Cycle Engine ที่มีประสิทธิภาพทั้งในระดับต่ำและการบินใกล้สตราโตสเฟียร์ทำให้มันสามารถทำภารกิจในพื้นที่ที่เครื่องบินปกติไปไม่ถึง และยังมีความเป็นไปได้ที่จะยิงสกัดดาวเทียมในวงโคจรต่ำได้ หากเป็นจริงความสามารถนี้จะเปลี่ยน MiG สี่สิบเอ็ด ให้กลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ เพราะมันจะไม่ใช่แค่ผู้คุมน่านฟ้า แต่ยังควบคุม ขอบฟ้าอวกาศ ได้อีกด้วย ในด้านการพรางตัว MiG สี่สิบเอ็ด ถูกคาดหวังว่าจะใช้ดีไซน์และวัสดุที่ทำให้มีลายเซ็นเรดาร์ต่ำ แม้จะบินด้วยความเร็วสุดขั้วก็ตาม นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงระบบ เอ ไอ ที่ติดตั้งบนเครื่องเพื่อช่วยนักบินและอาจทำให้มันทำงานกึ่งอัตโนมัติในบางสถานการณ์ได้ เรื่องอาวุธเองก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน คาดว่า MiG สี่สิบเอ็ด จะติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงระยะไกลที่สามารถยิงเป้าหมายได้หลายพันกิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น หรือแม้แต่ระบบที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อโจมตีดาวเทียม พูดได้ว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่เป็นระบบสงครามครบวงจร แล้วราคาล่ะ ข้อนี้ทำให้นักวิเคราะห์ทั่วโลกถกเถียงกันอย่างหนัก ถึงแม้รัสเซียยังไม่ประกาศตัวเลขจริง แต่จากการเปรียบเทียบและการประเมิน ราคาต่อหนึ่งลำอาจอยู่ที่ราวๆ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสูงกว่าเครื่องบินขับไล่ตะวันตกแทบทั้งหมด ยกตัวอย่าง F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ที่มีค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือแม้แต่ F ยี่สิบสอง Raptor ที่เคยมีราคาผลิตประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ก็ยังถูกกว่า MiG สี่สิบเอ็ด ราคาที่สูงลิบนี้เป็นผลมาจากความซับซ้อนของเทคโนโลยี การสร้างเครื่องยนต์ที่ทน Mach สี่ได้วัสดุที่ทนความร้อนและระบบอวกาศแบบบูรณาการล้วนใช้ทุนมหาศาลและยิ่งเมื่อรัสเซียเจอแรงกดดันจากเศรษฐกิจและมาตรการคว่ำบาตรยิ่งทำให้โครงการนี้ยากจะเดินหน้า แต่ถึงอย่างนั้น MiG สี่สิบเอ็ด ก็ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของชาติรัสเซีย มันคือการประกาศให้โลกเห็นว่ามอสโกยังคงพร้อมแข่งขันกับสหรัฐอเมริกา จีนและมหาอำนาจทหารอื่นๆ ปริมาณการผลิตเองก็น่าคิดไม่เหมือน F สามสิบห้า ที่ผลิตเป็นร้อยเป็นพันให้พันธมิตรหลายประเทศ MiG สี่สิบเอ็ด น่าจะถูกผลิตในจำนวนจำกัดมากแค่ไม่กี่สิบลำสำหรับกองทัพอากาศรัสเซียเท่านั้น ซึ่งหมายความว่ามันจะไม่เพียงแพง แต่ยังหายากสุดๆ ผลทางยุทธศาสตร์จึงใหญ่หลวงลองจินตนาการว่าเพียงแค่ไม่กี่ลำของ MiG สี่สิบเอ็ด ที่สามารถบินได้เร็วกว่านักล่าใดๆบนโลกยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและสอยดาวเทียมมันจะทำให้ศัตรูต้องคิดทบทวนหลายครั้งก่อนจะพยายามเข้ามาใกล้น่านฟ้ารัสเซีย อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากยังคงสงสัยว่าเทคโนโลยีทั้งหมดนี้จะสำเร็จจริงหรือไม่ การบินที่ Mach สี่แบบปฏิบัติการยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ความเสี่ยงที่จะกลายเป็นโครงการที่กินงบมหาศาลโดยไม่เสร็จก็มีอยู่ไม่น้อย แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ MiG สี่สิบเอ็ด จุดประกายจินตนาการของทุกคนที่หลงใหลการบินทหาร มันคือเส้นแบ่งระหว่างนิยายวิทยาศาสตร์กับความจริง ภาพอนาคตของสงครามทางอากาศที่กำลังใกล้เข้ามา สรุปแล้ว MiG สี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ของรัสเซียในเทคโนโลยีสุดขั้ว เครื่องบินที่คาดว่าจะบินได้ Mach สี่ใช้งานใกล้อวกาศยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง และมีราคาตั้งแต่ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำหากมันเกิดขึ้นจริงมันจะเขียนกฎใหม่ขององค์การครองน่านฟ้าโลก แล้วคุณล่ะคิดว่า MiG สี่สิบเอ็ด จะกลายเป็นความจริงพร้อมความสามารถสุดล้ำเหล่านี้ หรือจะเป็นเพียงโครงการที่ติดอยู่ในห้องทดลองและต้นแบบ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลย นี่คือ GearHub ที่จะพาคุณเจาะลึกยุทโธปกรณ์ที่ล้ำที่สุดของโลก แล้วเจอกันในภารกิจหน้า ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมเขียน ห้า ชื่อคลิปแบบดึงดูดบวกคำอธิบายบวกแฮชแท็กเป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอ